ถ้าเป็นตัวเนี้ยเป็นเดาไม่ออกแน่นอน
อะไรฮะ
อะไรเอาไว้
นั้น
อ่า
ติดกระจกเหรอ
ที่
จะเป็น
ติดกระจกเห็นด้านหลัง
ที่เสียบปากกาประมาณเนี้ยครับ
ฮะ
อ๋
เสียบปากกา
เสียบไว้ตามคีบเลย
อ
เอาปากกามาสิเอาปาก
ใช่
เออ
กามาสิ
คีบไว้
คีบคีบตามนิ้วเท้าอย่างนี้
ไหนเดินไปเอาปากกามาให้
เก๋มากเลยอ่ะเออเออเออเนี่ยเอามา
นี่อ่ะ
เสียบไว้ดิ
หนีบไปนะลูก เงียบ เออ
แล้วก็ติดไว้ที่กระจก
เอาขอยืมปากกาหน่อยจะเอาไปใช้
อ่ะหยิบไปค่ะ เอ
น่ารักไหมครับ
อเออน่ารักเชียร์
นะฮะเออเออน่ารักดีน่ารักดีต้องบอกว่าเป็นของดูเผินๆเหมือนเอ๊ะอะไรทำเป็นรูปเท้า
เออน่ารักอ่ะ แหละ
เฮ้อ เอาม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 า
อ้ายเห็นกระดูกเลยนะกลัวจังเลย
เอออันนี้คืออะไรมือปลอม
อุ้ย
เป็นมือปลอมครับอันนี้เป็นพวกฮาโลวีน
เฮ้ยแต่ก็เหมือนนะเนี่ยดูดิดูดิ
อ๋อไว้เล่นฮาโลวีน
มีลงมีเล็บอ่ะ
ต้อง โอ
เอ้อ
รู้สึกเหมือนเหมือนกันเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนดูดิ
เออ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 ต้องบอกว่าถ้าไม่จับนี่เหมือนนะคุณผู้ชม
เก๋อ่ะ
ใช่ครับ
เอาแต่พอโดนแต่งไฟอาจจะสีแต่ของจริงอะเหมือนนะ
อืม ดูดิ ดูกับมือจริง
เออ
คล้ายๆเลยอ่ะ
เออคล้ายมือคุณบีมเหมือนกันเนาะ
อ่ะ ถูกแล้วไงอันไหนต่ออ้ายนี่น่ารักอ่ะแล้วสินค้าทุกอย่างนี่คือมีมันจะมีหลายชิ้นไหมอะคะ
ลักษณะนิ้ว อืม
ก็ใช่ครับจะมีคือจะมีสต็อกอยู่บางส่วน
ค่ะ เขาบอกว่าให้คุยกันก่อนอย่าเพิ่ง
อ่ะ มาคุยกันก่อน
ใช่
เล่นของเล่น
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเขาบอกว่าขอรู้ที่มาที่ไปอะไรยังไงก่อนนะฮะ
อ่า
โอ๊ย
อ่ะเมื่อสักครู่บอกรู้ชื่อร้านกันไปแล้วนะฮะแล้วต้อง
ไม่ออก ค่ะ
ใช่
ถามเลยว่า เริ่มเป็นมาเป็นไปยังไงฮะทำไมอยู่ๆถึง มาทำร้านแบบนี้ได้ก่อนหน้านี้ทำอะไรเรียนจบอะไรมาฮะ
ก็ผมจะเรียนจบสถาปัตย์ครับแต่ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาทำพวกเนี้ยผม
อืม
ช่วงก่อนนั้นเนี่ยผมค้นหาตัวเองมานานแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
คือเราชอบอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ค่ะ
คือตอนนั้นนะรู้ตัวเองว่าชอบมายากลมาก
อืม
อืม
กับพวกของแปลกๆอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ก่อนเรียนจบในแบกของไปขายตามตลาดนัดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ค่ะ
แล้ว ก็มีรายได้เข้ามาบ้างแต่ว่ามันอยู่ยังอยู่ไม่ค่อยได้
ค่ะ นะคะ
ก็คืออาจจะไปทำอย่างอื่นไปขายของมาละแต่
ใช่
อืม
ใช่
ว่ายังไม่ค่อย work ยังรู้สึกว่าเอออะไร รายรับรายจ่ายอะไรมันยังไม่ค่อยได้ใช่ไหมฮะก็เลยเรียกได้ว่าลองมา
ใช่
อืม
ลองมาเรียกว่าจับทางอื่นดูแล้วพอรู้ว่าชอบไอ้ชอบเนี่ยหลายๆคนก็ชอบกันนะมายากลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าชอบถึงขนาดที่ว่าไปเปิดร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้แล้วทำยังไงฮะไปค้นคว้าหายังไงเออ
อืม อืมไปหาแหล่งอะไรยังไงอะคะ
ก็ปกติคือผมตอนแรกผมเริ่มจาก search อินเทอร์เน็ตประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับ
search เว็บต่างประเทศเว็บไทยบ้าง
อืม
ว่ามีที่ไหนแบบของแปลกๆเราก็เริ่มแบบคัดมาเรื่อยๆประมาณเนี้ย
อืม
ค่ะ
ค่อยๆคัดค่อยๆเลือกมา
ใช่
หาว่าเอ๊ะมันจะมีแหล่งที่มาผลิตอะไรยังไงแล้วก็เริ่มสั่งมาเลยหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ก็ แบบไปติดต่อกับคนที่เขาผลิตก่อนครับ
อืม
อืม
มาขอตอนแรกก็ขอแบบเป็นชิ้นสองชิ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ค่ะ
พอหาไปติดต่อปุ๊บ คือกว่าจะเจอก็ต้อง search กันต้องอะไรกันที่อาจจะยุ่งยากแล้วแล้วพอเจอปุ๊บก็ไปติดต่อเลย
ค่ะ อืม
ก็เป็นแรกๆนี่เป็นคนไทยก่อนหรือเปล่าฮะ
เป็นคนไทยครับ
คนไทยเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่หมายถึงคน
<laughs> เอาไม่ใช่
หมายถึงว่าคนที่ไป
ที่ไปติดต่อด้วยนะคนที่
ตัวผมนะ อ่าอ่า
ติดต่อ
ไปติดต่อด้วยนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ก็เป็นคนไทยก่อนครับ
อ่า
คือนำเข้าอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้เรายังไม่ได้นำเข้ามาโดยตรง
ค่ะ
อืม
ใช่
ก็พอเริ่มพูดคุยกันก็เลยเริ่มกลายเป็นที่มาของการเอามาเป็นจำหน่ายถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
นะคะ
เริ่มจำหน่ายที่ไหนก่อน
ตอนแรกนี่แบกไปขายตามตลาดนัดก่อน
ค่ะ
อืม
จะมีตลาดนัดรถไฟอะไรประมาณเนี้ย
อ
ครับ
ตือนแรกจะเป็นแบบพวกมายากลก่อน
ม แล้วพวกผลตอบรับที่เวลาเราไปขายเนี่ยค่ะลูกค้าเขาเป็นยังไงบ้างคะชอบไหมมีคนมาซื้อเยอะไหมคะ
ก็มีคนมาซื้อเยอะนะครับคือเขา
ค่ะ
อืม
แต่ตอนแรกๆเนี่ยคนจะชอบดูมากกว่ามายากล
อาเออเอ๊ยอะไร
อืม
ใช่
ยังไง
ประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วคือรายได้มันก็ยังอยู่ไม่ค่อยได้ตอนนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
ผมก็เลยไปแบบรับงานแบบพวกฟรีแลนซ์อะไรเพิ่ม
อืม
ค่ะแล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนว่าเฮ้ยเนี่ยต้องมาทำจริงจังทำเป็นร้านที่ชื่อว่า Mirage Shop อันนี้
จะมีจุดหนึ่งที่ผมไปขายของแล้ว คือแบบบางทีขาดทุนเยอะประมาณเนี้ย
ค่ะ
แบบขายแบบน้ำม็อกเทลแบบโชว์มายากลแล้วมีแบบ
อืมอืมอืม
อืม
น้ำให้นั่งกินอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ก็คือ พอมันต้องเปิดร้านต้องซื้อของมาสต็อกต้นทุนอะไรสูง
ค่ะ อืม
อืม
แล้วมันรายได้มันไม่เหลือเงี้ย
ค่ะ
บางทีเข้าเนื้อ
อืม
ก็เลยเริ่มคิดมาทำออนไลน์
อืม
อื
เริ่มโปรโมท
มก็เลยเริ่มต้นว่าในเมื่อไปตลาดนัดมีแต่มันมีค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายปุ๊บเอ๊ะพอบวกกับรายได้รายรับมันไม่สอดคล้องกันก็
ค่ะ
ใช่ครับ
เลยกลับปรับมาเป็นในเรื่องของออนไลน์พอเป็นปรับออนไลน์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็ตอนแรกคือนั่งทำเว็บเป็นแบบหลายวันเลยครับ
อืม
อืม
แล้วเริ่มโปรโมททางเฟซบุ๊กโพสต์ฟรีบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เริ่มมีคนสั่งซื้อจากคนที่เขาเคยดูมายากล
อืม
ครับ
แล้วก็ชอบอยู่แล้วคืออันนี้คือคนรู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เริ่มซื้อเข้ามาเริ่มเฮ้ย
อืม
มันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อย
อืมก็มียอดสั่งซื้อเพิ่ม
ค่ะ
ๆใช่
ขึ้นเพิ่มขึ้นจากเริ่มแรกก็คนรู้จักก่อนแล้วค่อยๆบอกต่อกันไป
อืม
ใช่ครับ
จนในที่สุดก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่อยู่ได้
ใช่ครับประมาณ
นานเท่าไหร่แล้วเอ่ย
อันนี้จะตอนนี้ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านจะ6เดือน
6
ค่ะ
ในออนไลน์นะครับ
เดือน ครับ
เอาอย่างนี้ถามอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากที่จะมาซื้อสินค้าของ Mirage Shop มีสินค้าอะไรยังไงบ้างแบบไหนที่คนจะชอบคะ
ส่วนมากจะเป็นของแปลกอย่างขวดไวน์ลอยหรือโคมไฟก๊อกน้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
ของที่แบบคนหาซื้อไม่ได้จากร้านอื่น
นะคะ ของที่แบบหาที่อื่นไม่มีแน่นอนต้องมาที่นี่
ใช่ หรือว่าถ้ามีก็หายากมากประมาณนี้
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็มีสินค้าหลากหลายรูปแบบด้วยกันแล้วก็สนุกแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันไหม
อ่ะ มาดูกันแบบเต็มๆว่าของมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวตอนนี้ไปพักสักครู่ครับ
ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ตอน Dish Happy
Dish
ล้างจานใครก็ชอบ
Happy
Dish Happy
กลิ่นกีวี
กลิ่นซุปเปอร์เลมอน หอมหอม สูตรเข้มข้น ล้างคราบมันกลิ่นคาวหมดเกลี้ยง ฟองนุ่มมือไม่แห้งด้วย
เอาละครับนะฮะหลังจาก
กลับมาในช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ
ใช่รอคอยรอคอย
รอคอยจริงๆเพราะอยากดูแล้วว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง
อ่าช่วงที่แล้วมีแอบให้ดูไปบ้างเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่าเอาขอเป็นพวกที่
ค่ะ ใช่ ขายดีๆอ่ะ
เป็นแรกแรกๆขายดีๆทำมาเนี่ยเป็นยังไงฮะ
เออ ค่ะ
อืม จริงๆก็จะเป็นตอนแรกจะเริ่มมาจากแบบพวกของแปลกนี้ก่อนครับ
ก็จะเป็นอันไหน อันนี้เลยที่เมื่อกี้เรา
อ่าที่ดูไป
ใช่
โชว์ไปแล้วเนี่ยพวก
แล้วที่ดูไปแล้ว
เป็นโคมไฟก๊อกน้ำลอยได้
แก้วไวน์โคมไฟ ค่ะ
อ่า
แล้วก็ที่วางขวดไวน์ลอยครับ
อันนี้ขายดีซึ่งราคาเท่าไหร่บ้างคะคุณตา
อ่าซึ่งอันนี้คือ
ตัวนี้790ครับแล้วก็ตัวนี้429
ค่ะ
429
ก็ไม่
ใช่
อันนี้มีน้ำวิ่งวิ่ง
แพงนะ
แต่ว่าตัวโซ่จะแพงหน่อยเพราะว่าทำยากกว่า
แล้วก็
โอ้แต่ว่าโซ่เก๋มากเลยจริงอันนี้คือ
อืม
อันนี้เป็นสินค้าที่นำเข้ามาหรือว่าทำเองคะอันนี้
ตอนนี้นำเข้าอยู่ครับแต่ว่าเราจะต่อยอดทำผลิตเองอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
เป็นใช้งานอย่างอื่น
ค่ะ นอกจากนั้นมีอะไรอีกแนะนำหน่อย
แล้วก็เป็นตุ๊กตา
อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตัวเนี้ย น่ารักไหมครับ
ตุ๊กตาน่ารักเชียว
อ่าน่ารักดีแต่คืออะไรฮะ
แต่ว่าเหมือนตัวเนี้ยมันจะอัดเสียงเราได้
อ๋อเหรอ
เหรอ
เดี๋ยวสิ <laughs>
อย่าเพิ่งสิโลก
<laughs> อ่ะสิแล้วได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวโชว์อีกที
นี่นะครับ
อันนี้คือมันเต้นอยู่
มันจะเต้นแล้วก็พูดตามเรา
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
เออน่ารักอ่ะ
ประมาณนี้
โพล่าหล่อมาก
ยังครับต้องรอให้มันหยุดก่อน
เห็นไหม
โพล่าหล่อมาก เออตุ๊กตาฉลาดจริงเลยอ่ะ
ลองไหมครับ
<laughs>
โกหกอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ตัวนี้พูดได้เหมือนกันละ
ตัวนี้พูดได้แต่ว่าจะไม่แรปเหมือนตัวนี้ตัวนี้จะน่ารักกว่า
อ๋อตัวนั้นจะแรปว้า
ตัวนี้รักมากเลยอ่ะอันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้890ครับ <laughs>
เออตัวนี้น่ารักเหรอ นี่มันน่ารักกว่าไอ้เจ้าหุ่น
ทำไมเสียงฉันแหลมขนาดนี้เนี่ย
มันพูดเก่งกว่าเจ้าหุ่นอะไรของคุณอีกนะ
ต้องปิดสวิตช์ก่อนครับไม่งั้นมันไม่หยุดพูดเลย
หยุดพูดอันนี้
อ่า
ค่อยยังชั่ว
เออ นะฮะเออตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
น่ารักน่ารัก โอเคดีเหมาะเป็นให้ของขวัญคนอื่น
แล้วเขา แล้ว แล้วเวลาทานมองทำมันเขาเปลี่ยนได้
ใช่ครับเปลี่ยนฐานได้
อันเนี้ย
เนี่ยก็ปกติใส่ถ่านเนี่ย
เออทำยังไงเนาะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
หรือว่าบางอย่าง
จำได้ด้วย
จะเป็นพวกของแปลกๆอย่างกระเป๋าสตางค์เงี้ย
อืม
ค่ะโอ้โหอันนี้มีแต่คนอยากได้
ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์แบงค์พันนะครับ
เนี่ยเก๋มาก
อ่า
คนนึกว่า
เหมือนมาก
เหมือนมากเลยดูอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนนี้รวยกันตั้งแต่กระเป๋าสตางค์แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
เก๋อ่ะดูสิดูสิ
เหมือนเงินที่พับไว้
อ่ะ นี่ให้ตังค์ให้ตังค์นี่ดูสิโอ้เป็นกระเป๋าเงินนี่ สิ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
เออแพงไหม
ตัวนี้299ครับ
สองเอาไม่แพงนะเป็น
299 แล้วมันทำมาจากอะไรแต่ว่ามันเป็นวัสดุที่แบบดู
จะเป็นแบบผ้านุ่มๆหน่อย
ทนนะ
ผ้า
ไม่ลอกนะครับตัวนี้
อืม
นุ่มๆแต่ดูเผินๆก็เหมือนจะเป็นแบงค์จริงๆอะนะฮะ
ค่ะ ใช่
ใช่
ถ้าเกิดไม่จับเนาะ
หรือว่าตัวนี้จะเป็นแบงก์ดอลลาร์
ดูรวยเนาะ
อ่า
อันนี้ไป international หน่อยนะคะไปต่างประเทศก็เป็น
แบงค์ดอลลาร์ อันนี้แบงค์อะไร
แบงก์ดอลลาร์ครับ
แบงก์ดอลลาร์
ดอลลาร์เหมือนกันใช่ไหม
อเมริกา
น
อืมี่ เนี่ยเราต้องถือแบงค์ดอลลาร์นะครับเพราะว่าเอาไปแลกเป็นตังค์ไทยได้เยอะดี
ใช่ พอคนไม่รู้ขโมยนึกว่าเงินเยอะจริงแล้วมีข้างในอยู่20
ขโมยเลยสวยเลยทีนี้
บาทเออ
นะฮะอันอย่างนี้ราคาเท่ากันจะเป็นแบงค์ดอลลาร์แบงค์ไทย
ตัวนี้จะ 250ครับ
250
ค่ะ
แบงก์ไทยจะแพงหน่อย
อ๋อแบงค์ไทยเหมือนมากไง
อ๋อบ้านเราเอง
ใช่
อืมอันนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่แบงค์ไทยเราเหมือนจริงๆ
อืมอืมอืม
ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะแนะนำ
ก็คือต้องบอกว่าของแปลกในร้านเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นเกรดว่า
อ่า
ไม่ใช่เป็นเกรดคือเป็นระดับว่าของบางอย่าง หายากแต่ว่าอาจ
อ่า
จะเจอบ้างที่ร้านอื่น
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าต้องหายากพอสมควร
อื
ครับ
ม
แต่ว่าของบางอย่างเนี่ยอย่างตัวหน้ากากอย่างเงี้ยครับ
หน้ากาก
อันไหนอันนี้เหรอคะ
วูฟหมาป่า
ใช่ ถ้าเป็นหน้ากากแฟนซี
อ๋อหมาป่าแฟนซี
นี้เมื่อกี้ที่บิมใส่มา
แฟนซีอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ
อ่า
สไตล์เวนิส
อ่าอิตาลีกันเลยที
นี่ไงไว้ไปงานเลี้ยง
ใช
เดียว
่
จะได้ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อันนี้เหมาะกับพิธีกรนะครับ
เอ
เอ๊ะ
อเออแต่สวยแต่สวยคุณใส่เข้านะคุณบีมันเนี้ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดราตรีก่อนนะแล้วก็ไปเต้นรำ
เออ เออแต่ลายนั้น
แล้วก็ ส่วนตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นหน้ากากผลิตโดยคนไทย
อ่า
ค่ะโอ้นี่เหรอคะ
เป็นสินค้า handmade ตัวนี้จะเหมือนมากขน
handmade
โอ
แบบเหมือนจริงเล้ย
เลยเหรอ
ใช่
อืม
อันนี้เป็นคนไทยทำด้วย
เหมือนเป็น werewolf
บางคนอาจจะไม่เข้าใจ
อ๋อ
นิดๆนะฮะ
ว่าแบบคนไทยกับของจีนของต่างประเทศของอเมริกาอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไง
อืมหนัง
อืม
แต่บอกว่าของคนไทยนี้ดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
ทำไมดีกว่ายังไงเอ่ยงาน
ถ้าเทียบกับของจีนดีกว่าแน่นอนถ้าเทียบกับอเมริกา
คือ
จะค่อนข้างดีกว่าพอสมควร
อืมเพราะว่าเราละเอียด
อ๋อ
ยกเว้นอเมริกาบางเจ้าอะไรเงี้ย
กว่าค่ะ อืมนี่คือเหมือนเราทำแล้วเราละเอียดกว่าหรือยังไงคะ
ครับ
ใช่คืออันนี้ผมจะมีติดต่อกับผู้ผลิตโดยตรง
ทุกอย่างมันเลย อืม
อืม
คุณจ่ายไหม
ใช่
อยากรู้อ่ะอยากรู้อันนี้บ้าง
อ่า
ลองใส่บ้างอันนี้
ชอบอะสิอันนี้เท่าไหร่คะถ้าทางพิธีกรจะชอบ
ตัวนี้ ตัวนี้จะขายอยู่ที่
แอบหันไปดูหน้าตัวเองในกล้องได้ไหมอะ
เดี๋ยวนะ 150 ครับ
อ๋อ โอเคนะ
ไม่ไหว
เท่าไหร่นะ
ผมเสียทรงพอดี
150
150โอ
เย
ใช่
้
้ฮ่า
อืม อ่า
ติงตองมากเลยอ่ะแล้วอันนี้อีกอันนี้เป็นมือแฟรงเกนสไตน์ป่ะคะ
มือ
ใช่ครับ
นี่ นี่นี่นี่ เอาไว้อันนี้เหมือนเป็นแบบฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
เป็นแฟนซีฮาโลวีนประมาณนี้
เอออยากจะไปเล่นเป็นตัวสัตว์ประหลาดเงา โอ้เก๋อ่ะอัน
ตามันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยใส่แล้วจริง
<laughs>
ตาหายไปไหนอ๋อตาอยู่นี่
ลิงก็มีนะครับ
ๆลิงก็มี
เออ
ชิมแปนซี
เออ เออ คือไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยกล้องแต่คือเห็นพี่แอนอยู่ตรงนี้
โอ้ยอันนี้เหมือนในเรื่องนี้เลยอ่ะ
อืม
หนังผีหนังผี
ไอ้อะไรนะ ลืมชื่อเลยอ่ะ
เอาเอา
เออเป็น
ซอครับจิ๊กซอ
ซอซอซอ
อ๋อ
นี่ไง คิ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 เอออันนี้นำเข้าปะคะ
อันนี้นำเข้าครับ
อืมเพราะมันดูเป็นของเมืองนอกเนาะหนัง เอาไว้หลอกคนอ่ะอืม
อืมอันนั้นเป็น ลิข สิทธิ์ด้วย
อันนี้จะเป็นลิงที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอของบรูโนมา
อ๋
โอ้
Lazy Song
อ
โอ้ยเจ๋ง
น่ารักไหมครับ
แบบเดียวกันเลยใช่ไหม
โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งแบบเดียวกันเลยอ่ะไปดูใน
ใช่
MV ได้เลยนะเนี่ยโอ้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 
ตัวนี้คนก็ชอบซื้อนะ
อืม อืมมันดูน่ามันดู
ขายดีมาก
ค่ะ
ตลกดี
น่ารักเชียวอ่ะ
หมาป่าจะดูโหดไปหน่อย
อันนี้เท่าไหร่คะอุ้ยขนนุ่มอ่ะ
อืม
ตัวนี้ขายอยู่ 650ครับ
เออเออเออนุ่มนุ่ม
คะอะไรคะ
650
650
เมื่อกี้
650
ใช่
หมาป่าเท่าไหร่นะฮะ
หมาป่าจะ700 ครับ
โอ
อันนี้จะถูกก้ว่าอ๋ออันนี้เลยขายดีกว่าด้วยเพราะอันนี้ดูเป็นน่ารัก
ใช่ ใช่เป็น MV
เออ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 
เนี่ยเป็นจมูกตัวตลกอ่ะโอ้มีทุกอย่างจริงๆอ่ะ
ตัวตลก
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนขี้เล่นสนุกสนานนี่เราก็มีของให้เล่นเยอะแยะ
เริ่ม
ใช่ครับ
มากมายเลยอ่ะจริง
อันนี้ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะให้จมูกแหลมไม่ต้องทำ
ๆแม่มด
แม่มดครับ
ศัลยกรรม
<laughs>
จะสามารถใส่ได้เป็นจมูก
เฮ้ยอันนี้เป็นไอ้ตัวนั้นใช่ไหมอ่ะ
เวลาใส่ก็จะใส่ทาบไปอย่างนี้คุณผู้ชมเนื้อเออนี่ก็จะเป็นอย่างนี้
หลังเรื่องอะไรนะ
นะฮะเทสนี่เห็นไหม อันหนังเลย
Predator ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
Predator
อ่า
นี่ไง มันเป็นหน้า
เออ
Predator มันเป็น
แพงไหมอ่ะแพงไหม
สะท้อนหน่อยนะ
ตัวนี้150
อุ้ย150 เองเหรอ
หรอ เออวันนี้เราถูกวันนี้
ใช่
โอ
เราชอบข้องไม่แพง
เ
ราคา
กันนะ
ก๋ๆ
ลดนะ
ช่วงปีใหม่
เนาะ
ราคาลด
และอย่างจมูกแม่มดเนี่ยแหละครับ
ราคาลด มีฮัก
<laughs> ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ80 บาทครับ
80 บาทอ๋อนี่ถูกเชียวไว้
ค่ะ
ใช่
ให้คนแต่งไปแฟนซงแฟนซีอะไรกันอย่างเงี้ย
อันนี้
แฟนซี
เนาะ
อันนี้เป็นฮักอันนี้เป็น อะไรอ่ะ
แต่ว่าจะมีของบางอย่างที่ไฮไลท์เดี๋ยวอันนี้ต้องโชว์หน่อย
อ่า
อ่า
อันนี้ไฮไลท์
ตัวนี้
อันนี้เคยเล่น
กลับด้านกลับด้าน
ยังไงคะ
อันนี้จะเป็น 3D Pin Art ครับ
ค่ะ
ครับ
ปกติมันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราจะเล่นเราก็เอามือทาบปุ๊บ
อ่า ค่ะ
ครับ
มันก็จะอยู่อย่างนี้เลย
เฮ้ย
ก็จะอยู่อย่างนี้
เป็นฝ่ามือเราอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วก็ตั้งโชว์
ค่ะว่านี่คือฝ่ามือเรานะอย่างเงี้ยอืมแล้วทำเป็นรูปอื่นได้ไหมคะ
ใช่ หรือว่าถ้าคนชอบแปลกกว่านั้นเดี๋ยว
หน้าเลยเหรอ
หน้าเลยเหรอ
เฮ้ย
อ่า
โอเคอ่
อันนี้ก็จะ
อาจจะ
ะ
ได้เป็นหน้าเรา
ดูไม่ค่อยชัดเห็นข้าง
ทำไมอ้าปากด้วยเหรอครับเมื่อกี้
เออเออเออ อ้าปากพอดีเลยอ่ะเออเออ
ๆ
อ่า
เก๋มากเลยอันนี้เท่าไหร่คะเอาไว้ตั้งโชว์เนาะ
<laughs> อันนี้ 450ครับ
อืมแต่อันเนี้ยจะคนจะนิยมกันเพราะ
อืม
ใช่
แต่ว่า
ว่ามันเอาไปเล่น
แต่ไม่อันตรายนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตะปูมน
ค่ะ อ๋อไม่ได้เป็น
มันลบ
ๆอ่า
แหลมๆน
คมมันไม่
ใช่
ะอืม
เนี่ยคุณผู้ชม
แต่ก็ควรจะหลับตานะ
ค่ะอย่าลืมตา
อ่าหลับตา
<laughs>
นะ
นิดนึง
คือสินค้าทุกอย่างที่นำมาเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาไม่แพงนะ
ไม่แพงครับผม
หลักร้อยอ่ะ
คือถ้าเรื่องราคาเนี่ยผมจะดูราคาแบบของใกล้เคียงกันว่า
ค่ะ
ของมันจะราคาประมาณไหน
อื
ครับ
ม
แล้วเราถึงขายราคาตลาด
ค่ะ
อ่า
อืม อะไรหน้ากาก
เป็นปากเฉยๆเย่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 
นี
น่ารั่กจังเลยอ่ะอย่างนี้ที่ตอนนี้เนี่ย
เอาของ
อุ๊ยอ๋อเอา
สวยเออ
อ่าเหมือน
ก็
แอบตกใจไปแป๊บหนึ่งว่าทำไมทำได้ใช่ไหมรูปนี้
เออ กำลังบอกว่า เอาส่วนไหนของ
นี่เอานี้มานะฮะ
<laughs> อ่านั่ง
และนี่คือกระทาเดวิล
ค่ะ นี่นะอ่ะ มีเขาบอกให้พูดอันนี้อันนี้เราไม่พูดได้ยังไง
อ๋ออันนี้ลืมไปเลย
เออ เออลืมไปเลย
ลืมได้ยังไง
ตัวนี้เรียกว่าของเด่นของร้านเลยครับ
อ่ะ ของเด็กคือขายดีมากๆเลยใช่ไหม
นะฮะ เด่นจริง
ขาย
คะ
เพราะวางอยู่เนี่ยเห็นแล้ว
ดี
ใจเอง
ยัง
<laughs> วันนี้ดิฉันจะได้มีชุด
สมหวัง
<laughs> ทำไมมันต่ำอย่างเงี้ยคะ
<laughs>
เออยกหน่อยไหม
อ่า
เออ นะฮะ
เพิ่มไซส์เพิ่มไซส์ได้
เฮ้ย แม่ว่าเนี่ยแต่งตัวโป๊ออกทีวีอ่ะ
เออ คุณบีม
ไหนๆก็ไหนๆละ
<laughs> อ่ะ
อ่า
มันไม่ได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยเป็นผู้หญิงเราต้องแต่งตัวเรียบร้อยกว่าเอานี้ไป
อ่า อ่าอ่า คือคุณจะเอาลายเสือไปใส่
ใช่เพราะดิฉันต้องโป๊น้อยกว่าคุณนี่
อืม อ่าได้ได้ได้
ฉันเอวเล็กกว่า
มา
อย่างเรื่องขายของแปลกอะไรเงี้ยคือจริงๆคือจริงๆต้องบอกว่าแบบผมชอบตรงที่ว่าแบบบางทีลูกค้าเขาโทรมาถามนะ
ค่ะ
ครับ
พี่พี่ไอ้ผ้ากันเปื้อนนมนี่เท่าไหร่อะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาโทรมาถามแล้วเขาหัวเราะไปตลอดเงี้ย
อืม
อ่าคือมีความสุขมาก
คือมีอารมณ์
ว้าย
ขำขันตลกก็ตั้งแต่ขายตั้งแต่ซื้อก็
นมหลุด
ใช่
ใช่
เลยทีเดียว
ใช่
ค่ะ
ยังไม่ทันใส่นะ
บางทีต้องบอกว่าหยุดขำก่อนอะไรประมาณนี้
อันนี้ขายดีไหม
หยุดขำก่อน
ขายดีไหมคะแบบนี้
เออ
ตัวนี้จะขายดีกว่าครับเพราะว่ามันแปลก
อ๋อ
เพราะมันเห็นชัดกว่า
แต่ ตัวนี้ก็น่ารัก
ดีดีอ๋ออันนี้ซอฟต์
ซอฟๆหน่อยตัวนี้ซอฟๆหน่อย
ตัวนี้ขายดีกว่าเพราะมันแพงกว่าเอ้ยเพราะ
กว่า
ใช่
พอมันใหญ่กว่าแล้วทำไมก็
มันชัดกว่า
ใช่
ต้องจับด้วยล่ะ <laughs> เท่าไหร่คะแบบนี้
อันนี้420ตัวนี้ 450
ค่ะ โอ้น่ารักเนาะจ้ะใส่ทำรายการอย่างนี้ก็เลย
เออ สี่ร้อยสี่ สี่ 420เห็นชัดกว่าด้วย
ใช่ครับ
เอาออกมาก็ได้
นี่ เออ เหรออ๋อเป็นไง
เอ้ย
อ๋อ
<laughs>
บ้าทะลึ่งอ่ะอะไรอ่ะโอ้มันทำให้เราสนุกสนานขึ้นเลยจริงๆนะการมี
เป็นอย่างงี้ อยากรู้ไง เออ
ใช่
ของเล่นแบบนี้อะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะหาซื้อของ
นะเอาไปนั่งกัน นี่อันนี้คุณไม่พูดเหรอ
โอ้โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่
อ่ะอันนี้ได้ข่าว
อ๋อ ลืมตัวนี้
ซามูไรซามูไร
ตัวนี้เป็นจะเป็นดูเหมือนดาบซามูไรครับ
พกอาวุธค่ะ
อืม
อันนี้ผมขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย พนักงานเขาต้องบอกว่าให้ถอดปลอกออกก่อน
เออเออเออ
ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะกลัวใช่
เพราะมันเหมือนมากใช่
นึกว่าเป็นมีด
อ๋
อ่า
แต่จริงเป็นร่ม
อเป็นร่มธรรมดานี่เอง
ถอดออกมาก็จะเป็นร่ม
ค่ะ
ธรรมดาแต่ว่าสวย
ปึ๊บ เปิดสวิตช์
และเก๋ไอเดีย
โอ
อ่า
ปึ๊บ้
เก๋อ่ะ
กัน UV ด้านในด้วยคุณผู้ชม
ใช่
เก๋มากเลยอ่ะ
นะฮะอ่ะมานั่งกันดีกว่านะฮะ
เวลาหมดแล้วอะสิแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปซื้อหาของจากร้าน Mirage Shop ค่ะ
อืม ไปได้ ที่ไหน
ซื้อทางเว็บไซต์ใช่ไหมคะตอนนี้
ก็ ตอนนี้จะขายอยู่ทางเว็บไซต์อย่างเดียวก่อนครับ ก็จะเป็น
อะไรฮะ
ขำตัวเองกัน
<laughs>
อ่ะ
อ่ะพูดได้เลยครับ
ก็จะเป็นเว็บไซต์ชื่อว่า mirageillusion.com
ค่ะ
อืม
อาจจะฟังยากนิดนึงแต่เดี๋ยวจดไปทางรายการแล้วกัน
เดี๋ยวรายการเรา
ค่ะ
อ่า
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอให้แล้วเขาเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะคะหรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้นะคะเบอร์ขึ้นอยู่ให้แล้วนะคะเบอร์อะไรคะ
เบอร์
เบอร์
090 ครับ
ค่ะ
914
ห้า
5098
นะคะก็
อืมนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้ทั้ง Facebook ทั้งเว็บไซต์
เพื่อ ดูได้หมดเลยเพื่อเพิ่มความสนุกสนานค่ะ
เดี๋ยวต้องแจ้ง อีกนิดนึงว่าอีกประมาณเดือนถึง2เดือนเนี้ยเราจะมีเปิดหน้าร้าน
ครับ อืม
ที่ตลาดนัดรถไฟหรือไม่ก็เอเชียทีค
เดี๋ยวต้องมา
อืม
ประมาณนี้
ติดตามกันนะคะ
นะครับยังไงก็
แต่ว่ากำลังดูที่ไว้อยู่
ลองไปดูความเคลื่อนไหวในเว็บไซต์ก็ได้ก็น่าจะเอาไปอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เรียกได้ว่าขอบคุณมากของแปลกๆน่ารักน่ารักตลกตลกกันเต็มเลยนะที่นำมาโชว์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อ
ครับ
กันนะฮะ
เพิ่มความสนุกสนานให้กับพวกเราและคุณผู้ชมด้วย
ถูกต้องนะฮะ ต้องขอบคุณคุณตามากๆนะครับที่
ค่ะ
ครับ
นำของทั้งหมดมาในวันนี้กับ Mirage Shop ครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ะวันนี้เราก็จะลาไปด้วยภาพอันแสนสนุกสนานของเราสองคนนะคะ
นะฮะ ถูกต้อง
ก่อนจากกันวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณค่ะเครื่องสำอาง BSC Cosmetology ค่ะแฟชั่นขนตาปลอม BSC ปนัดดานะคะแล้วก็ต่างหูของบิมจาก Rafa Accessory ด้วยค่ะ
ครับผมนอกจากนี้นะฮะยังมีน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่นะครับให้ใหม่ดูแลคุณรวมถึงเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากซีเนียเฟอร์นิเจอร์ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ก็บอกเธอแล้วว่า